สบายดีท่านผู้ชมทุกๆคนเลยเนาะ มื้อนี้พวกเราเป็นมื้อที่สองที่ว่าพวกเราอยู่ผ้งสาลีเนาะ ในของเขตนี้นี่เองนี่ พวกเราอยู่ที่บริเวณดาดฟ้าที่ว่าพวกเราได้มาพักอยู่ ค่อนข้างว่าเป็นจุดที่ว่าชมวิวได้บรรยากาศตัวเมืองได้ค่อนข้างว่าหลายเลย นี่ เฮามาถ่ายทุกให้ทุกคนเบิ่งว่า เฮามาถ่ายให้ทุกๆคนเบิ่งว่าบรรยากาศมันเป็นจั่งใดนี่ หมอกก็สิเต็มไปเลย บริเวณทางนี้ ซึ่งผ้งสาลีนี่สูงตั้งอยู่ภูเขาเนาะ สูงประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย เมตร ตั้งอยู่เนินภูเขาเลยเฮ็ดให้อากาศเย็นตลอดปีเลย แล้วก็การปลูกสร้างอาคารนี่ค่อนข้างว่าเบิ่งจาก นี่ก็เป็นแบบสลัมสลัมหน่อยนึงเนื่องจากว่าพื้นที่มีน้อย แล้วเบิ่งนี่นี่ค่อนข้างว่าราคาก็คือสิแพงเลยเนาะ นี่ ไปเบิ่งทางนี้ว่าเป็นจั่งใดเนี่ย ทางนี้ก็สิเห็นวิวของภูผาแล้วก็ ป่าไม้ แต่ว่ามันสิเป็นปิด มันสิเป็นมุมปิดหน่อยนึงเนื่องจากว่าหมอกมันหลายพิลึก นี่พอตู้เพิ่นเฮ็ดหยังฮู้อยู่ลุ่มหั่น <laughs> มันสิเป็นแบบซันซันซันลงไปแล้วก็มีค้อย บ่อนเพียงบ่มีเลยเนาะอยู่นี่เนาะ นอกจากเขาเจ้าปรับเอง ปรับเองเฮ็ดหน้าเรือน เฮ็ดบ่อนจอดรถประมาณนี้ แล้วก็บ่อนห้องการห้องลาห้องการนี่ ตัวนี้เป็นห้องการ ห้องการตำรวจแล้วเขาเจ้าก็ได้ปรับเอาพื้นที่ ปรับเอาเป็นพื้นที่เพียงแล้วก็ตั้งอาคารประมาณนี้นะเนาะ แต่ว่ามื้อนี้นี่เรามาเบิ่งพาทุกคนมาเบิ่งจากบ้านนี้หน่อยนึง แต่ว่าบ่ฮู้เทื่อเนาะว่าสิพาทุกคนไปไสเทื่อ <laughs> เพราะว่าถ้าไอ้ทิวกับ ไอ้จันเรา เขาเจ้าลุกมาแล้วก็จึงวางแผนกันเนาะว่าสิไปไส แต่ที่แน่ๆนี่พวกเราสิพาทุกคนไปเบิ่ง อ่าสวนชาสี่ร้อยปี แล้วก็พาไป ดื่มด่ำรสชาติลองเบิ่งว่ารสชาติมันสิเป็นจั่งใดเนาะ ก็คิดว่าน่าจะ แซ่บแหล้วเนาะ อากาศอันนี้เย็นๆสบายอันนี้ จับชาร้อนๆ เพราะว่า เป็นหยังผ้งสาลีจึงปลูกชา ญ้อนว่า ผ้งสาลีติดกับประเทศจีนนั่นเองเนาะ ซึ่งว่าประเทศจีนนี่เขาเจ้าได้นิยมกับการดื่มชาเป็น เป็นแบบ เป็นประเพณีเลยก็ว่าได้เนาะ เพราะว่าเขาเจ้ามีโรงชาอิหยังประมาณนี้เนาะ สากวน ชากวน ชาจีน <laughs> จื่อได้เล็กๆน้อยๆเนาะ เราก็ได้เรียนอยู่ตอนนั้นว่าสิไปจีน แต่หลังๆมานี้ก็บ่ได้ไปญ้อนแล้วก็ ก็เลย พลาดเนาะ นี่เนาะเป็นวิวตัวเมืองแล้วก็อยู่บริเวณเทิงๆนี่สิเป็นยอดภูฟ้า เป็นจุดศักดิ์สิทธิ์ของตัวเมืองพงสาลี เมื่อวานนี้เราตั้งเป้าหมายว่าสิไปเทิงหั่นล่ะ แล้วก็เวลาขึ้นไปเนาะเขาเจ้าว่าเทิงมันเป็นจุดศักดิ์สิทธิ์บ่ให้ตั้งเต็นท์ได้บ่ให้กินดื่มซุ่มแซวบ่ให้ไปนอนเทิงกันอีก ซึ่งว่าบ่อนจุดบริเวณเขาเจ้ากางเต็นท์ก็สิอยู่บริเวณประมาณนี้เนาะบ่ฮอดเทิงเนาะเกือบฮอดเทิงนั่นแหละ แต่ว่าเขาเจ้าบ่ให้ทุกคนขึ้นไปเนาะเพราะว่าเป็นจุดศักดิ์สิทธิ์นั่นเองบ่อยากให้ไปลบหลู่บ่อยากให้ไปกวนเนาะซึ่งตัวนี้นี่คือว่าเป็นเป็นเสาหลักเมืองของพงสาลีเนาะแล้วก็ทุกคนที่เวลาขึ้นไปเทิงก็สิเห็นบรรยากาศของตัวเมืองทั้งหมดอยู่บริเวณนี้ ซึ่งว่าหลายๆคนเขาเจ้าก็ได้มามาแล้วก็แน่นอนเนาะยอดภูฟ้าเป็นจุด จุดเด่นเลยของตัวเมือง ที่ว่าเห็นวิวตัวเมืองทั้งหมดคันเทียบกับไซสมบูรณ์ก็สิแม่นผาเนงเยลอเนาะผาเนงเยลอก็เห็นวิวของตัวเมืองคือกัน ตัวนี้ก็คือกันเนาะไผมานี่ก็บ่ควรพลาดที่จะมาบ่นี่แล้วก็เมื่อวานนี่น่ะสิมาเล่าเมื่อวานนี้ให้ฟังเนาะว่าเป็นจังไดเมื่อวานนี้พวกเราพากันซอกบ้านพักนะซอกบ้านพักพวกเราขี่รถอ้อมจนทั่ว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 เมืองนี่เลย <laughs> ขี่รถอ้อมล่ะเป็นแบบว่าเราซอกบ้านพักแบบอยากได้วิวงามๆหั้นนะแล้วสุดท้ายบางบางหลายๆบ่อนเขาเจ้าก็ปิดเนาะบ่ให้เข้าเทื่อเพราะว่าสถานการณ์โควิดแนวนี้ พวกเราเลยพากันซอกบ้านพักต่อไป แล้วเราพวกเราก็คิดว่าคันบ่มีอีหลีพวกเราก็น่าจะไปกางเต็นท์อยู่บริเวณวัดหั้นเนาะเพราะว่าเมื่อวานนี้เขาจะเขาเจ้าบ่แม่นบ่ให้กางเดะเขาเจ้าให้กางเดะแต่ว่าเรามันบรรยากาศมันวังเวงเกินไปนะมันเป็นหมอกครึ้มทั้งหมดเลยแล้วก็เวลาเรานอนหั้นน่ะมันมืดมืดเบิดเลยทุกคน แล้วมันสิเป็นป่าเป็นจุดกางเต็นท์แล้วก็มีโต๊ะโต๊ะที่เขาเจ้าไว้ให้นั่งกินข้าวเนาะหลังจากนั้นพวกเราก็ได้พากันออกมาเพื่อว่าสิไปซอกบ่จุดใหม่จุดนอนบ่อนใหม่แล้วก็พวกเราแหละซอกซอกบ้านพักหลายๆบ่อนอยากได้วิวดีๆ สุดท้ายเนาะพวกเราก็ตัดสินใจเลยว่าอย่าเถาะเราถามผู้คนอยู่นี่เนาะเราถามผู้คนอยู่นี่ผู้คนอยู่นี่ก็ว่าบ่รู้คือกันเนาะว่าจุดใดที่มันสามารถเห็นวิวได้ทั้งหมด อันนี้พวกเราแบบมาแบบฟลุกได้นี่มาเจอบ่นี่นี่เพราะว่าพวกเราคิดว่าสุดท้ายว่าก็อย่าเถาะเราซอกบ่อนพัก เขาเจ้าก็บ่ค่อยเปิดแหน่ซอกบ่อนวิวดีๆก็น่าจะบ่มีถ้าคิดว่าสิไปบ้านพักภูฟ้าเนาะเพราะว่ามันอยู่มุมสูง แล้วก็มีบ่อนให้เราแต่งกิน เพราะว่าเมื่อวานนี้เป็นส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เด้ มีบ่อนแต่งกินครับพวกเราก็กะว่าสิกินอยู่นอกหั้นแล้วก็สิดังไฟอิหยังประมาณนี้เนาะแต่ว่าไปฮอดเขาเจ้าก็ปิดหั้นแหละพวกเราก็เลยว่าบัดอ้อมนี่นะบริเวณนี้นะอ้อมถามไอ้ตำรวจอยู่ป้อมยามแล้วก็อ้อมไปอ้อมมาสุดท้ายก็มาเจออยู่นี่ชื่อบ้านพักอ่าอิหยังรู้ก็บ่บ่จื่อละเข้ามาแล้วก็มาพักเนาะพักแล้วก็รู้สึกว่ามันโอโอเคละมีบ่อนนอนก็พอละเมื่อคืนนี้ ເຮົາກໍເລີຍພາກັນຕັດສິນໃຈມານອນນີ້ ແລ້ວກໍຂອງທີ່ວ່າພວກເຮົາຕັ້ງກຽມວ່າຊິມາກິນສົ່ງທ້າຍປີເກົ່າຕ້ອນຮັບປີໃໝ່ກໍคือยกเลิกเลย ເພາະວ່າມັນບໍ່ມີຈຸດທີ່ວ່າໃຫ້ເຮົາມາກິນຢູ່ນີ້ໄດ້ເນາະ ເຮົາກໍເລີຍວ່າຕັ້ງໃຈຊິເອົາໄປສວນຊານັ້ນແຫຼະເນາະ ນີ້ທາງນີ້ກໍໄດ້ ບໍລິເວນທາງນີ້ກໍຊິເປັນບໍລິເວນທີ່ວ່າເຂົາເຈົ້າຈົ່ງໄວ້ເລັກໆນ້ອຍໆล่ะ ເຂົາເຈົ້າກໍໄດ້ເອົາຜັກມາປູກ ບ່ອນທີ່ມີພື້ນທີ່ນ້ອຍໆ ເຂົາເຈົ້າກໍຈົ່ງບ່ອນຜັກປູກ ເພາະວ່າໄວ້ກິນສວນຄົວເຮືອນນ່ະເນາະ ຊິຊື້ກິนตลอดก็ເປືອງເງິນເລັກໆນັ້ນແຫຼະ ເຂົາເຈົ້າກໍປູກກິນເອງກໍດີກວ່າເນາະ ແລ້ວກໍສ່ວນຫຼາຍທີ່ເຫັນຢູ່ນີ້ບໍລິເວນໜ້າເຮືອນເດີ້ ບໍລິເວນໜ້າເຮືອນຊິເຫັນແບບເປັນສ່ວນໃຫຍ່ເລີຍ ເຂົາເຈົ້າຊິເອົາກະໂຖ ກະໂຖທີ່ທີ່ວ່າເອົາດິນໃສ່ແລ້ວກໍປູກຜັກ ກໍພໍໄດ້ກິນເນາະທຸກຄົນເນາະ ທຸກຄົນຊິເຫັນບໍ່ບໍລິເວນທາງນີ້ ນີ້ ດອກສີບົງບົວນີ້ ອ້າ ເຂົາເຈົ້າວ່າຕົ້ນໝາກວ່າໝາກຄາຍຊິວະ ຫຍັງນີ້ແຫຼະ ປະມານນີ້ແຫຼະ ມັນຊິຢູ່ແຕ່ອາກາດໜາວໆເດີ້ທຸກຄົນເດີ້ ນີ້ສີບົວນີ້ ເຂົາເຈົ້າກໍໄດ້ນຳມາປູກຢູ່ໃນຕົວບ້ານ ก็เฮ็ดให้ตัวบ้านมีຄວາມຈຸດເດັ່ນເນາະ ທີ່ວ່າຢູ່ແຂວງອື່ນກໍບໍ່ມີ ก็สิเห็นสิเห็นได้อยู่แขวงຫົວພັນກັບແຂວງຜົ້ງສາລີນີ້ແຫຼະເນາະ ມັນເປັນອາກາດໜາວ ໜາວຫຼາຍ ແລ້ວກໍເຮັດໃຫ້ຄົນໄດ້ເຫັນຢູ່ນີ້ ແລ້ວກໍຜູ້ຄົນກໍມາຖ່າຍຮູບເນາະ ກໍເປັນຈຸດເດັ່ນຂອງຕົວເມືອງ ແລ້ວກໍບໍລິເວນທີ່ວ່າເມືອງທີ່ວ່າມັນຕິດກັນເປັນສະລັມແບບນີ້ ເວລາເຮົາຂຶ້ນໄປທາງເທິງ ເຮົາເບິ່ງໄປທາງລຸ່ມນີ້ງາມໆເດີ້ທຸກຄົນເດີ້ เนี่ยเนาะ แล้วเจอกันเนาะ เดี๋ยวสิเอาบรรยากาศมุมสูงให้ทุกคนเบิ่งนำกันว่ามันเป็นจั่งใดของตัวเมืองผงสาลีนี้ แล้วเราจึงสิขึ้นไปภูฟ้าอีกเทื่อนึงเนาะ อ้าว ไป ผงสาลีเป็นแขวงหนึ่งที่อยู่สูงจากหน้าน้ำทะเล ก็คือ หนึ่งพันสี่ร้อย เมตร เฮ็ดให้อากาศเย็นตลอดปี แล้วก็มีชายแดนติดกับประเทศจีน แล้วก็ประเทศเวียดนามนั่นเองเนาะ ซึ่งได้ฉายานามเป็นแขวงผงสาลีก็คือผงสาลีแดนงามนั่นเอง ที่ว่ามีเพลงออกมาแล้วก็ค่อนข้างว่าดึสามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวชมได้หลาย ในเมื่อก่อนแขวงผงสาลีนี่ก็เป็นแขวงหนึ่งที่ว่าเป็นเมืองเอกเมืองหลักของแขวงผงสาลี เพราะว่าในเมื่อก่อนเป็นแขวงที่มีการพัฒนาไปได้ไว แล้วก็เนื่องจากว่ามีชายแดนติดกับหลายหลายประเทศก็เฮ็ดให้มีการพัฒนาเข้ามาเรื่อยๆ แล้วก็มีทั้งชาวจีนแล้วก็ชาวเวียดนามมาอาศัยอยู่ นอกจากนั้นก็สิมีเผ่าม้ง เผ่าอาข่า แล้วก็เผ่ายาวที่ว่าได้มาอาศัยอยู่นี่ ก็ค่อนข้างว่าสวยงามเลยแหละเนาะ เพราะว่าเป็นเมืองที่ว่าบ่มีบ่ได้ใหญ่หลาย แต่ว่ามีมนต์เสน่ห์ ก็คือการตั้งถิ่นฐาน การอยู่อาศัยบ่คือกับแขวงใดในประเทศลาว อาจสิเป็นความเป็นสลัมแล้วก็ตั้งอยู่เทิงสันภูก็อาจเป็นไปได้เนาะ ในเมื่อก่อนนี่แขวงผงสาลีนี่เป็นเมืองหลัก แต่ปัจจุบันนี้คิดว่าน่าจะเป็นบ้านบุญเหนือเนาะที่เป็นเมืองเอกเมืองหลักของแขวงผงสาลี เพราะว่ามันตั้งอยู่ระหว่างกลางแล้วก็สามารถไปได้หลายบ้านหลายหลายบ่อนเนาะ ก็คือบ้านบุญใต้แล้วก็ไปทางยอดอูได้เนาะ ในแขวงผงสาลีนี่ผู้คนที่เข้ามาเที่ยวก็คือต้องมาเที่ยวขี่รถเลาะเบิ่งการตั้งถิ่นฐานของประชาชน ขี่รถเลาะเอาบรรยากาศมาแล่นมาออกกำลังกาย แล้วก็ที่เด่นๆก็คือขึ้นเทิงภูขึ้นเทิงยอดอูนั่นเองเนาะ แล้วก็ซอกบ้านพักดีๆเข้ามาเบิ่งวิวในช่วงยามเช้า ก็เฮ็ดให้เราได้บรรยากาศดีๆเข้ามานำ เสน่ห์อีกอย่างหนึ่งของแขวงผงสาลีก็คือมีต้นไม้ที่คล้ายกับต้นซากุระนั่นเองเนาะ ก็ได้ฉายานามว่าเป็นซากุระของเมืองลาว ทุกคนก็สิสังเกตได้ว่าการตั้งถิ่นฐานของเขาเจ้าบ่ส่วนหลายจะบ่มีรั้วกั้นเนาะ เพราะว่าดินจะค่อนข้างว่าแคบแล้วก็แออัดนั่นเองเนาะ สามารถย่างไปได้ทะลุได้ทุกจุดเลยเนาะที่อยู่นี่ คลิปนี้คลิปเดียวสามารถให้ทุกคนเบิ่งทุกจุดของแขวงผงสาลีได้เนาะ เพราะว่ามันเป็นภาพมุมสูงนั่นเอง ให้ทุกคนจินตนาการคิดซะว่าตัวเองไปยืนอยู่จุดนั้นแล้วก็ไปพร้อมกับเราเนาะว่ามันเป็นบรรยากาศจั่งใด ก็คิดว่าน่าจะมีอากาศแบบเย็นๆมาปะทะกับตัวเราเองนั่นแหละเนาะ ผู้คนที่ว่าบ่มีโอกาสที่ได้มาเยี่ยมยามแขวงผงสาลีก็สามารถเบิ่งคลิปนี้ได้ มันสิเป็นตอบโจทย์ได้อย่างดีเลย เพราะว่าในขงเขตนี้จุดที่เราบินออกไปนี่ก็ค่อนข้างว่าเก็บรายละเอียดทั้งหมดของแขวงผงสาลีได้แล้วเนาะ นี่ก็เป็นมื้อปีใหม่เนาะ พวกเราก็รู้สึกว่าดีใจหลายที่ว่าได้มาเที่ยวชมแขวงผงสาลีนี้ เพราะว่าตั้งเป้าหมายอยากเที่ยวให้ทั่วประเทศลาวนั่นเอง ได้มาฮอดจุดนี้ก็ถือว่าประสบผลสำเร็จไปอย่างหนึ่งแล้วเนาะที่ว่าได้ตั้งเป้าหมายไว้ ก็โอเคเลย ปีนี้เหนือสุด ปีหน้าอาจสิอยู่ใต้สุดก็เป็นไปได้ เราก็สิสังเกตเห็นว่าประชาชนในขงเขตนี้บ่มีการสัญจรหลายปานใดเนาะ เพราะว่าเส้นทางนี่ก็ค่อนข้างว่าโล่งๆ อาจสิเป็นเพราะว่าอากาศหนาวแล้วก็ในช่วงโควิดก็สามารถเบิ่งได้หลายทางเนาะ
ສຸດທ້າຍນີ້ເນາະ ຈາກອູ່ລອງຊານເອງກໍຂໍອວຍໄຊໃຫ້ພອນໃຫ້ອ້າຍໆເອື້ອຍ เอฟ ซี ทุกคนที่เข้ามาติดตามช่องโต่ยโย่ยสองล้อเที่ยวลาว หรือว่าช่องซิดมีโก้ หรือว่าช่องอู่ลองซานเองก็ขอให้มีสุขภาพแข็งแรง ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามีในเนื่องในโอกาสปีใหม่สากลนี้ก็ขอให้ทุกคนอยู่ดีมีแฮงเด้อ โชคหมานร่ำรวย ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้น มีความสุขตลอดปีและตลอดไปเด้อ บ๊ายบาย
นั่นก็เป็นคำอวยพรจากอูลองซานเนาะ สำหรับข้อยก็มีประมาณเดียวกันเนาะ มีแต่ว่าอยากให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง ขอให้ซื้อขายฮั่งๆมีๆ อวยพรบ่ค่อยเป็นปานใดเนาะ <laughs> ขอให้ทุกคนปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นเนาะ สุดท้ายนี้ช่อง toiyyoy สองล้อเที่ยวลาวก็สิขอตัวลาทุกๆคนไปก่อน แล้วก็อยากให้ทุกๆคนฟังเพลงม่วนๆไปนำกันเนาะ เพื่อบรรยากาศส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนาะ ขอขอบใจ เอฟ ซี ทุกๆคนเด้อที่ว่ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ความคิดเห็นมาตลอดเรื่อยๆมาเนาะ ก็สามารถเป็นกำลังใจหนึ่งที่ว่าเฮ็ดให้เราสามารถเฮ็ดคลิปต่อไปเรื่อยๆ อยากให้ทุกๆคนเข้ามาเบิ่งคลิปของเราเป็นกำลังใจให้เราแบบนี้ตลอดไปเนาะ